สวัสดีครับพี่น้องอสมอสสทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปทุกท่านครับ หลายท่านสอบถามเรื่องของการหักเงินย้อนหลัง ของสมาคมฌกสอสมวันนี้ผมมียอดหัก ย้อนหลังเฉพาะอสมและอสสที่สมาคมเรียกหักไปแล้วแต่หักไปได้ ซึ่งมีหลายรายการเลยนะครับ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยนะที่บอกว่า ถูกหักแค่นี้ ทำไมมียอดอะไรบ้างถ้าเป็นกรณีรายบุคคลท่านต้องสอบถามสมาคมนะ โทรศัพท์ติดต่อก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ก็อยู่มุมด้านซ้ายมือตรงนี้นะ แต่ผมจะแจ้งยอดที่สมาคมเรียกไปแล้วแต่หักไม่ได้ ท่านดูนะครับยอดหักย้อนหลังค่าบำรุงของปี หกห้าเนี่ยนะครับที่ถูกหักยี่สิบห้าบาทก็ยังมีสมาชิกหักไปได้สามร้อยสี่สิบคน ค่าบำรุงปีหกสี่ก็ยี่สิบห้าบาท หักไปได้สามร้อยสามสิบเจ็ดคน และก็ค่าสมัครหลังบทเฉพาะกาลที่ต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทก็หักไปได้สามร้อยเจ็ดคนในส่วนถัดไปเป็นชุดหักเงินสงเคราะห์นะครับของสมาชิกที่หักเงินไม่ได้ติดต่อกันสามเดือน ถ้าหักไม่ได้ติดต่อกันสามเดือนเขาจะเรียกเป็นชุดหักเงินสงเคราะห์ ท่านดูชุดแรกก็คือที่หักไม่ได้ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาหกห้า ยอดหักรวมกันก็แปดร้อยสี่สิบแปดบาทสมาชิกที่หักไม่ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสามคน ชุดหักเงินชุดที่ เจ็ดทับหกห้า นะครับก็คือยอดหักของพฤษภาคมถึงกรกฎาคมหกห้า รวมกันก็แปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทหักไม่ได้ หนึ่งพันสามสิบสี่ คน ถัดไปเป็นชุดหักเงินที่แปด ก็คือ มิถุนาถึงสิงหาคมหกห้า ยอดรวมกันก็แปดร้อยสี่สิบสองบาทหักไม่ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ชุดหักเงินถัดไปเป็นชุดหักเงินที่ เก้าทับหกห้า ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงกันยาหกห้า ยอดรวมกันแปดร้อยยี่สิบสี่บาทหักไม่ได้ สองพัน กับเจ็ดคน ยังไม่หมดนะยังมีต่ออีกนะครับ อ่ะท่านดู นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่นี่ก็เป็นรายเดือนนะ เป็นการ หักเงินย้อนหลังนะครับเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักแล้วหักไม่ได้เนี่ยยังมียอดของ เดือนครับรอบรับรองกันยาหกห้า สองร้อยแปดสิบสองบาท หักไม่ได้เนี่ยเยอะมากนะครับก็คือ สองหมื่นแป พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ถัดไปเป็นยอดรับรองสิงหาคม หกห้า สองร้อยสี่สิบสี่ บาท ก็หักไม่ได้ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน ถัดไปเป็นยอดรับรองกรกฎาคม หกห้า สองร้อยเก้าสิบแปด บาท หักไม่ได้ สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน และถัดไปเป็นยอดรับรองมิถุนายน หกห้า หัก สามร้อย บาท หักไม่ได้ สามพันสามร้อยห้า คน ถัดไปเป็นยอดรับรองพฤษภาคม หกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หักไปได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน และยอดรับรองเมษายน หกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หักไปได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด คน ถัดไปเป็นยอดรับรองมีนาคม หกห้า สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท หักไม่ได้ หนึ่งพันสี่สิบแปด คน แล้วก็ยอดรับรองกุมภาพันธ์ หกห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หักไม่ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คน และยอดรับรองมกราคม หกห้า นะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ หักไม่ได้ สามร้อยยี่สิบสี่ คน เห็นไหมครับว่ามันมียอดที่หักย้อนหลังสำหรับสมาชิกที่หักไม่ได้หลายยอดมาก มันจึงไม่ทราบว่าแต่ละคนนะครับค้างยอดไหนบ้าง ถ้าเรารู้ตัวเราลองเอาตัวเลขมาบวกกันว่าลงตัวกับที่ท่านถูกหักย้อนหลังไหม แล้วเขาหักวันที่ค่าป่วยการเข้านะครับ สิบสอง ตุลาหกห้า เพราะหักวันหลังเนี่ยโอกาสได้น้อยมาก เพราะว่าเงินท่านบางคนก็ถอนไปใช้นะครับ นี่บอกก่อนนะครับว่าก็ช่วยกันครับ เพราะยอดหักย้อนหลังเนี่ยมันส่งผลกับคนที่เป็นทายาทที่เขารอรับเงินสงเคราะห์ เมื่อไหร่จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีอย่างเนี้ยนะครับ มันส่งผลแบบนี้นะ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับว่าให้เงินอยู่ในบัญชีให้พอหัก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ